ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะวันพฤหัสที่ 14 กันยายน 2566 นะครับ พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของ เซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับก่อนสิไปเบิ่งเฮาก็มาเบิ่งก่อนนะครับเนาะวันพุธที่ 13 กันยายน 66 นะครับ ลาวพัฒนาออก 308 831 ครับเลขล่างก็ออก 88เนาะครับเนาะ ครับของเซียนนาดี งวดที่ผ่านมานะครับ นี่ครับพุธที่ 13 กันยายน 2566นะครับเนาะลาวพัฒนาเซียนนาดี ครับเพิ่นให้มาบนล่างวิ่งรูด 4 กับ 1 กับมา 1เนาะครับ FC เนาะ แต่ว่าจับคู่ก็มี 14 17 13 74ก็ปรากฏว่าเข้า 13 เข้าตัวกลับเนาะครับเนาะครับเลขออก 31เอาก็ถือว่าเข้าคือเก่าเนาะ FC เนาะ ครับพอเตรียมลงพอเตรียมก็ได้เว้าอยู่เน้นย้ำมาตลอด มักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อแม่นบ่ครับ
ซื้อเอาตัวน้อยๆ
นะครับเนาะเอาไปส่งมันพอเตรียมก็ดีใจนำเด้อครับเด้อ
ซื้อมาบ้าน100เนาะกินหมดมื้อ
ครับงวดวันที่15เนาะครับเนาะวันศุกร์ที่15นี่มาตามกันต่ออีก
กินแต่สอง
นะครับ เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ
ก็ซื้อมา100บ้าน เขาก็กินเมื่อวานกินแต่ข้าวต้มมื้อนี้ก็คือกัน
ครับเริ่มต้นกันเลยนะครับผม
วันศุกร์
เปิดกล้องไหม
ที่15 กันยายน 2566 ครับ
ดำเนินงานโดยพ่อแต้ม ผู้บรรยาย <laughs> 98ผู้ สนับสนุนคือเพชรพารวย
ครับ แต่มื้อนี้มานำกันทั้งเพชรพารวยทั้ง98พารวยเด้อครับเด้ออัดนำกันมื้อนี้
อันนี้อสมดอก
ครับพอดีมาพ้อกันอยู่บ้านพ่อแต้มเนาะครับเนาะ
ครับผม
อันมื้อนี้ขอเป็นอสม
ก็เลยอัดนำกัน
ครับ
นะครับ ทีมงานรวยหลายนำกัน นะครับ ครับงวดนี้เซียนนาดีเพิ่นก็ให้มาคือเก่านะครับเนาะบนล่างนะครับ
ครับ
บนล่าง
มื้อนี้อสมอาศัยหมู่
บนล่างวิ่งรูด ครับ9กับ3ครับ
9กับ3นะพี่น้อง FC
เน้นที่9นะครับ ที่จริงมันเน้นทั้งสองตัวนี่นะเพราะมันจับคู่กัน ตัวนี้ก็
เช่นเด่นที่9อันนี้เขาเตรียม
แม่น
เด่นที่9
บานนี้ เลขวินกันเด้อครับเด้อเพิ่นงวดนี้เซียนนาดีเพิ่นให้มา เลขวินเนาะครับเนาะวินกัน
โอ้ให้เลขวิ่งมาพร้อมหมดนี่
วินวิน
วินกัน
วิ่ง
9 1 3 0นะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาวินเอาในนี้ก็ได้นะครับ
เลขติดเลขวิ่งกันนะครับ
ครับก็จับคู่มาคือเก่าเนาะครับเนาะ จับคู่30 93นะครับ90 91นะครับ บานนี้ คือเซียนนาดีเพิ่นเน้นทั้ง4ตัวเลยนะครับ เอาพ่อแต้มที่บ่ขีดเส้นใต้เด้อ เพราะ FC เพิ่นว่าลายตา <laughs> ครับ ตัวนี้คือชุดนี้คือคัดมาจากนี้นะครับ เลขวิ่นกัน9130นะครับ วันนี้ก็มีตัวกัน พร้อมเนาะครับเนาะ เซียนนาดีเป็นตัวกันมานะครับ กัน82ครับ81ตัวกัน4หางคนเด้อ FC 83 80นะครับนี่คือตัวกันของเพิ่นนะครับเนาะแต่ว่าตัวเน้นก็4ตัว ครับ
นะครับงวดนี้มาเป็นแปลกก็คงวัดได้พี่น้องเด้อเพราะว่ากุเทียมีตัวกันแค่ตัวหนึ่งหรือสองตัวงวดนี้มีฮอดเลขติดเลขวิน
ครับนี่
เนาะงวดนี้
ครับ แต่ว่าอันชุดใหญ่นั่นบ่ได้เอามาลงนะครับเด้อชุดเต็มของเพิ่นนั่น
ครับ
เอาแต่ชุดที่เพิ่นเน้น นะครับมาเนาะครับเนาะ ครับชุดใหญ่เพิ่นก็หลายตัว10กว่าตัว ครับพ่อแต้มก็เลยเอาตั้งแต่ชุดตัวที่เพิ่นเน้นมา ฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับงวดนี้ก็ขอให้เขาปังๆอีกเด้อเซียนนาดีเอ้ย FC จะได้สุขๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขอเน้นย้ำไว้ด้วยครับเด้อมักตัวใดชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับ FC เนาะ ครับงวดวันศุกร์ ที่15กันยายน2566นี้เนาะครับเนาะ ครับนี่ครับถ้าบ่มักที่เพิ่นจับคู่ไว้ในนี่ ก็ถือว่า เกือบเบิดเนาะครับเนาะที่เพิ่นจับคู่มา4คู่นี่91 90 30 93แต่ว่า31มันออกไปแล้วเพิ่นก็เลยบ่จับเนาะครับเนาะ3113กับ1001นะครับถ้าจับกันเต็มๆมีดีก็ได้ แม่นบ่ครับ เอาก็เอาตามนี้เนาะครับเนาะตามที่เพิ่นจับคู่มาให้ นะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอได้ครับเด้อขอให้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ เอาเข้ามาแล้วคันมักคันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มก็อวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีเท่านี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม